สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้มาฟาร์ม เลเวลกับ quest ตั้งแต่เลเวลที่ผมถ่ายคลิปนี้ก็เลเวลหนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับมาดูว่าจะได้ quest ที่ทำเนี่ยกี่รอบ ตอนนี้น่าจะครบแล้วนะเดี๋ยวช่วยเพื่อนเล็กน้อย โอเคไปเลยดีกว่าเพราะผมมาครบแล้วจะได้ไม่เสียเวลา โดยที่ quest นี้จะให้หนึ่งรอบเนี่ยหนึ่งสิบห้าล้านนะครับโดยทำ quest ร้อยครั้งสะสมมาแล้วไปส่งตอนนี้ผมเนี่ยน่าจะทำประมาณสิบสองรอบ สำหรับร้อยครั้งหนึ่งรอบนะรวมสิบสองรอบจากเลเวลหนึ่งร้อยหกสิบขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบในตอนนี้นะครับเดี๋ยวจะไปส่ง quest นะครับในคลิปนี้ไม่มีอะไรนะครับแค่มาคำนวณคร่าวๆให้ดูเท่านั้นเองว่าถ้าต้องการทำ quest นี้นะครับจากเลเวลหนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบจะใช้ประมาณกี่รอบนะครับเดี๋ยวผมก็จะปั่นตัวขึ้นไปจนถึงหนึ่งร้อยแปดสิบหรืออาจจะกัดฟันทนขึ้นไปถึงสองร้อย สองร้อยเลยก็ได้เพราะว่าผมเป็นสายโซโล่ที่ไปหาปาร์ตี้เอาเบื้องหน้าเพราะฉะนั้นการที่จะผมจะไปตีพวก monster เออเวโรน่าสี่ดาวสามดาวสี่ดาวแล้วเนี่ยมันต้องมีเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยผมไม่ไหวผมไม่ค่อยชอบสไตล์นั้นมันยังวุ่นวายมันต้องคุยผมชอบสไตล์นี้มากกว่าปล่อยแล้วก็ auto task ไปนะแล้วก็ดูหนังฟังละครไปแล้วก็ตั้งไว้ข้างหน้าพอมันมีอะไรมาโบนัสก็กดมันหน่อยนะครับหาปาร์ตี้อะไรเงี้ยผมว่าผมชอบสไตล์นี้มากกว่าไม่ต้องเดือดร้อนใครไม่ต้องสังสรรค์กับใคร แต่สำหรับเพื่อนที่เป็นสายฟรีเหมือนผมแล้ว มันก็มีสองทางเลือกที่จะเติบโตหนึ่งคือหาปาร์ตี้ที่เป็นกิลด์หรือเพื่อนนะครับ แล้วก็มีปฏิสัมพันธ์กับเขาเหล่านั้นนะครับ เวลาเขาไปฟาร์มหรือว่าเราต้องการความช่วยเหลือ เราก็ช่วยเขาได้ แต่เมื่อเรามีความสามารถในการช่วยเหลือเขาได้เราก็ต้องช่วยเขาด้วยนะ ถ้าสมมติว่าผมเคยอันนี้นอกเรื่องนะ เดี๋ยวไปดูท้ายคลิปแล้วกันนะสำหรับการคำนวณผมว่ามันประมาณสิบสองรอบนะครับสิบสองรอบเดี๋ยวผมไปส่งก่อนเราค่อยโม้แล้วกันแล้วค่อยมั่วตามเรื่องของผม เนี่ยคลิปมันชอบยาวอยู่เรื่อยโอเคโอเค ผมวาร์ปมาทั้งหมดจากกองของ จากการวาร์ปของส่วนต้นเนี่ยผมซื้อมาเมื่อกี้เก้าสิบเก้าใบ <coughs> ตอนเลเวล สิบ หนึ่งร้อยหกสิบกับสิบเปอร์ตอนนี้ใช้ไปเหลือเก้าสิบแปดใบ แปดสิบเก้าใบ ฟาร์มอยู่หลายวันยังไม่เคยได้แหวนสองรูเลย โอเคนะครับตัวนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบหกแล้วนะครับความจริงผมไต่คลิปตอนต้นไปแล้วนะตอนที่ตั้งต้นเลเวลหนึ่งร้อยหกสิบกับสิบเปอร์พอดีลืมโหลดลง YouTube แล้วก็ลบทิ้งไปก่อนแล้ว เลยไม่ได้เป็นตัวที่หนึ่งเลยนี่เลยเป็นตัวรวมไปเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายในร่างของหนึ่งร้อยเจ็ดสิบขึ้นไปหนึ่งร้อยแปดสิบทิ้งไว้ในช่องผมด้วยผมจะถ่ายเล่นๆนะครับ <laughs> มันไม่ได้มีสาระอะไรนะหาคลิปหาเรื่องถ่ายเล่นเพราะว่าตอนนี้ฟาร์มอยู่ก็เลยอยากถ่ายช่วงชีวิตของตัวเองที่ฟาร์มอยู่นะครับ เพราะว่าไปฟาร์มที่อื่นแล้วไม่ไหวเราไม่ไหว มันไม่ใช่สไตล์ของเราของเราไม่ไหวด้วยนะ แล้วก็ถ้าไปฟาร์มกับเพื่อนต่างชาติที่เขาเป็นคนที่รู้จักแล้วเขาคุยภาษากันแล้ว อยากเบรกอยากนู่นอยากนี่เราไม่รู้เรื่องเลยแล้วมันจะขลุกขลักแล้วเราเลยไม่ชอบสำหรับเพื่อนไทยก็เยอะลีลา อ่าเวลาเรามีเพื่อนไทยเนี่ยแม่ง ถ้าเป็นเพื่อนที่อ่อนมันก็จะชอบแบบเกาะแข้งเกาะขาถ้าเป็นเพื่อนที่สูงเนี่ยมันก็ชอบแบบบงการอะไรอย่างเงี้ยเราเลยไม่ชอบ นะครับมันจะมีนู่นนี่นั่นโอ้น่ารำคาญมาก ในส่วนตัวของผมนะความคิดนะแต่คนเพื่อนไม่คิดอย่างนั้นก็แล้วแต่นะครับโอเคที่ส่ง quest ทั้งหมดรอบนี้น่าจะได้แล้วนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับ โอเค รู้สึกจะตอนที่ผมซื้อมา เก้าสิบเก้า นะครับ เก้าสิบเก้า ผมจำได้ แล้วก็ฟาร์ม คำนวณแล้วมันน่าจะประมาณหายไปเท่าไหร่เนี่ย หายไป สิบ สิบเก้า สิบเจ็ด เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า หายไป สิบสอง รอบนะครับ สิบสอง รอบโดยประมาณนะครับ ถ้าเพื่อนต้องการนำ quest สามารถมาทดสอบได้นะครับ ประมาณ สิบสอง รอบ ผมคิดว่าโอเคนะครับ ความมั่นใจของผมน่าจะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทิ้งไว้เผื่อความผิดพลาดนะครับ โอเค ส่ง quest นะครับ รอบนี้น่าจะได้แล้ว เมื่อ เมื่อตอนเลเวล เก้าสิบ มันขึ้นมาประมาณ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้มันน่าจะขึ้นเท่าไหร่ เดี๋ยวค่อยคำนวณแล้วกัน เมื่อกี้มัน อยู่ที่ เก้าสิบสอง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ จะรีบไปไหน รับ quest ไว้เดี๋ยวไปฟาร์มต่อ โอเค รอบนี้ได้มา เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับในเวล หนึ่งร้อย เก้าสิบ อ่า หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ขึ้นมา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ขึ้นไปเนี่ย เอ่อ มันได้ประมาณ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ หรือ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยประมาณนะครับ โดยประมาณ มันก็จะลดลงเรื่อยๆ จาก เจ็ดสิบสอง ขึ้นไปเนี่ย จาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ขึ้นไป หนึ่งร้อยแปดสิบ เนี่ย ผมว่ามันก็จะลดลง จากประสบการณ์ที่ฟาร์มมาตอนเลเวล หนึ่งร้อยหกสิบ ขึ้นมา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ มันจะลดลงประมาณเปอร์บ้าง สองเปอร์บ้าง สามเปอร์บ้าง โดยประมาณนะครับ สูงสุดที่มันเคยลดคง สี่ เปอร์ นะครับ แต่ส่วนใหญ่มันจะลด หนึ่ง เปอร์ สอง เปอร์ สอง เปอร์ ประมาณนี้นะครับ มันจะลดลงเรื่อยๆ ฉะนั้นตัวนี้เนี่ย เมื่อขึ้นเลเวล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด มันน่าจะเหลือจาก เจ็ดสิบสอง น่าจะเหลือประมาณ เจ็ดสิบ หรือว่า เก้าสิบเก้า นะ ซึ่งยังพอเพียงอยู่สำหรับการปั่นขึ้นไปถึงในระดับ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ แต่ว่าการปั่นขึ้นไป หนึ่งร้อยเก้าสิบ หนึ่งร้อย เอ่อ สองร้อย เนี่ย ก็คงจะหืดพอสมควร แต่สำหรับผมก็คงไหวนะ คงไหว แต่เจ็ด แปดสิบ เนี่ยไหว เดี๋ยวค่อยถ่ายคลิปหนึ่งแปดสิบ นะครับ โอเค รอบนี้จบแล้ว เดี๋ยวผมขอเติมใบก่อน เติมใบให้ครบ เก้าสิบเก้า ใบนะครับ แล้วก็จะฟาร์มจนถึงเลเวล หนึ่งร้อย ไม่ขาดกี่ใบวะ สิบสอง โอเค จะฟาร์มจนถึงหนึ่งร้อยเลเวล หนึ่งร้อย แปดสิบ นะครับ เพราะว่าจะได้ปลดล็อก skill ขั้นสามของ ขั้นสี่ของ critical เวทสักทีนะครับ แต่ของเวทยังไม่มีนะ ที่แบบจะทำให้คีร้อยนะ <laughs> ผมยังไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่ามีอยู่เล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวค่อยไปหาเพิ่ม แล้วก็ ไปซื้อปีกใหม่มาเก้าล้าน เพื่อให้ตรงสายนะครับ <laughs> แต่มันก็ยังแรงไม่พอที่จะตายฮิตเดียวสำหรับที่ไม่มี critical นะครับ มันก็ยังแต่ว่ามันก็ลื่นขึ้นนะครับ ลื่นขึ้นสำหรับคนที่อยากจะฟาร์มตัวนี้เหมือนผมเนี่ย อย่างน้อยก็ต้องมีของนะ ของที่ต่ำกว่านี้ก็พอจะฟาร์มได้ แต่ว่ามันก็จะคลุกคลักคลุกคลักโดน skill กระดงกระเด็นอยู่บ้างนะครับ ถ้า auto touch นะ ถ้าเล่นมือคงไม่มีปัญหานะครับ แม้ว่าความแรงจะน้อยกว่านี้นะครับ อันนี้ซื้อมาเก้าล้านห้าแพงแพงครับความจริงน่าจะอยู่ประมาณเจ็ดล้านนะครับ แต่ว่า ผมรอมา สี่ห้า วันแล้วมันไม่มีอันอื่นมาขายเลย ผมก็เลยเอาอันนี้นะครับ ถามว่าซื้อมาทำไมไม่ซื้อระดับกลางมาแล้วแต่ความชอบนะ ผมคิดว่าผมจะฟาร์มอยู่นี่ยาวเลย ผมคิดว่ามันได้ประโยชน์กับผมมากกว่า ผมก็เลยเอามานะครับ เอามา ความมืดกับแสง แต่ถ้าคนคิดว่ามันไม่จำเป็นก็ไม่เน้นความมืดกับแสงนะครับ ไปเน้นพวก Attack Magic กับ Int แทนนะครับ มันจะได้รวมๆแล้วก็สามารถไปได้ทุกที่ใช้ได้นะครับ แต่ว่าไอเรื่องของค่าร่ายบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันไม่ใช่ option ที่สำคัญนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้เน้นการร่าย นะครับหรือว่าเราจะใส่ option เสริมในการไล่อย่างผมที่เคยแนะนำไว้สักเล็กน้อยพันสองพันเนี่ยไอ้ไอ้ยี่สิบเนี่ยไม่มีประโยชน์เลยนะยี่สิบเนี่ยมันเป็นค่าไล่ที่เพิ่มค่าไล่เร็วของตัวที่เป็นพื้นฐานติดตัว แล้วก็พื้นฐานที่อัพ status นะครับมันจะมี status เด็กมั้งที่เริ่มทำให้ค่าร่ายติดตัวเนี่ยมันเพิ่มขึ้นนะครับและไอ้เปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะเพิ่มค่าร่ายติดตัว เหมือนเปอร์เซ็นต์คินะครับเปอร์เซ็นต์คิก็จะเพิ่มคิติดตัวนะครับไม่ใช่เพิ่มคิที่สวมใส่ทั้งหมดนะไม่นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของเปอร์เซ็นต์เนี่ยต้องเป็นสายที่เฉพาะทางแล้วอัพ status ไปทางนั้น การเพิ่มเปอร์เซ็นต์ถึงจะ มีผลเยอะนะมีผลเยอะนะครับโอเคครับ คลิปนี้นะครับ quest หนึ่ง อ่า quest ฟาร์มเฟสเลเวลเก้าสิบแปดนะครับสิบสองรอบจากหนึ่งร้อยจากเลเวลหนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับสิบสองรอบเพื่อนสามารถมาคำนวณมาฟาร์มมาได้หนึ่งรอบผมคำนวณแล้วใช้เวลาไม่เกินหนึ่งชั่วโมงโดยประมาณถ้าฟาร์มเพื่อนดีๆเนี่ยสี่สิบห้านาที quest สองรอบ quest จบแล้วหนึ่งรอบทั้งสองตัวหนึ่งร้อย quest มาส่งได้แต่ถ้า มันไม่ค่อยจะสมบูรณ์เดี๋ยวเดียวออกเดี๋ยวเดียวเข้าเดี๋ยวเดียวหายเงี้ยก็คำนวณโดยประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับหนึ่งชั่วโมงสำหรับจำนวนฟาร์มสำหรับการวิ่งมาวิ่งไปเนี่ยหนึ่งชั่วโมงเราก็พักทีก็ได้นะ มันก็ได้รอบหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นวันหนึ่งเราจะได้สักสองชั่วโมงสามชั่วโมงก็ สองสาม รอบนะก็ สี่ห้า วันก็ได้จากหนึ่งร้อยหกสิบขึ้นเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแล้ว ฟังดูไม่ขี้เหร่นะไม่ขี้เหร่นะฟังดูเร็วนะสำหรับคนที่แบบไม่ค่อยมีของแต่มีพอจะฟาร์มได้เนี่ยถือว่าเร็วนะครับถือว่าเร็วนะประมาณ สี่ห้า วันจากหนึ่งร้อยหกสิบเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเนี่ยแต่สำหรับคนที่เขามีเพื่อนนำไปปาร์ตี้ไป quest มอนที่มันระดับไกลกันเนี่ยมันมันช้านะมันช้าบางทีวันหนึ่งเขาก็ได้แล้วหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับหรืออาจจะทะลุไปสองร้อยเลยก็ได้นะครับมันอยู่ที่เพื่อนนะครับเพราะฉะนั้นอยู่ที่วิธีแล้วก็อยู่ที่สไตล์นะครับสำหรับเพื่อนที่ไม่ชอบสไตล์ของผมก็แนะนำช่องอื่นนะครับมีคนทำคลิปดีๆของเกมนี้ไว้เยอะมากนะครับผมยังไม่หาเจอเยอะแยะนะเพราะเขาอธิบายดีมากสำหรับผมถ่ายคลิปไม่เล่นติดช่องนะครับไม่ถูกตาต้องใจไงต้องขออภัยด้วย ขอบคุณเพื่อนที่ติดตามมารับชมนะครับขอบคุณเพื่อนที่กดเป็นกำลังใจและกด subscribe ให้นะครับสำหรับคนที่กดกระดิ่งไม่จำเป็นนะครับไม่จำเป็น กดติดตามไว้ผมก็พอใจแล้วนะครับนานๆปีสองปีมาดูผมสักครั้งนึงผมพอใจแล้วนะไม่ต้องเยอะนะครับผมถ่ายคลิปเล่นๆจริงครับ ขอบคุณครับ ถ่ายคลิปเล่นๆแล้วถ่ายทำไมครับอืมเคยพูดหลายครั้งแล้วว่า ผมชอบเล่นเกม แล้วเล่นแล้วก็เลิก ก็เลยอยากถ่ายคลิปว่า ในช่วงจังหวะนั้นเวลานั้นชั่วโมงนั้นเราเล่นเกมนี้ไว้แล้ว เราก็เลิกมันไปพอเลิกไปมันก็หายไปเลยนะเมื่อก่อนนะ เล่นแล้วก็หายไม่มีอะไรเป็นบันทึกประวัติการแม้ว่าบันทึกมันจะห่วยแตกก็เถอะแต่มันไม่มีอะไรเลยมันก็หายไปกับความทรงจำก็เลย เห็นว่าในช่วงนั้นก็มี YouTube เขากำลังบูมบูมกันอยู่ก็เลยถ่ายคลิปดูว่า YouTube ได้ตังค์จริงไหมก็เลยมาจนปัจนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรนะฮะเพื่อนที่ติดตามมา สองสาม ปีก็ เจ็ดพัน นะบอกก็จะเห็นการเติบโตที่ค่อนข้างช้าแต่ผมก็ไม่ได้เครียดมากนะครับมีเพื่อนหลายคนพยายามดึงเข้ามากลุ่มเพื่อที่จะเติบโตนะครับแต่ผมก็บอก ไป ทั้งด้านหน้าแต่ด้านหลังเนี่ยคือ ไปเถอะมึงไปเถอะกูขออยู่ตรงนี้กูพอใจตรงนี้แล้วไม่ต้องมาแข่งขันไม่ต้องคิดว่าต้องเติบโตมากกว่านี้บางคนเนี่ยทำเพราะเขาสนุกแล้วเขาชอบไอ้เรื่องรายได้เป็นเรื่องอื่นนะครับ ไอ้เรื่องโด่งดังเนี่ยหรือเรื่องที่มันได้เงินเยอะหรือว่าแนะทำแล้วก็ทำให้มันดีเนี่ยมันก็มีปัจจัยนะครับเราก็ทำได้เท่านี้เรามี active อยู่เท่านี้เราจะไม่ขวนขวายนะไม่ขวนขวายนะเหมือนฟังเพลงเรื่องอะไรอ่ะตัวฉันมีกาน้ำอยู่หนึ่งใบ และกองฟืนที่กองอยู่เรียงรายนะบางคนว่าฉันเป็นคนบ้าอะไรเงี้ย สไตล์ของเพลงนี้ก็คืออย่าไปใฝ่ฝันเกินขอบเขตที่เราสามารถไปได้เมื่อเราพิจารณาตัวเองแล้วเราไปไม่ได้ แล้วเราไม่ชอบไปเราก็อย่านะอย่า โอเคครับสาระ ท้ายคลิปมัวซั่วตามเรื่องนะครับมักจะมีอย่างนี้สำหรับผมมัวๆไปเรื่อย อ่าขออภัยด้วยนะครับแต่ผมคิดว่ามันเป็นช่องของผมนะผมจะทำอะไรก็ได้ถ้าไม่เดือดร้อนแล้วก็ไม่ได้อนาจารนะครับเพราะฉะนั้นผมเลยแนะนำเลยต้นคลิปบ่อยๆว่า ไปเลือกช่องที่คุณชอบนะครับ ขอบคุณมากครับ